เครื่องเครื่องยนต์ เอ พี สามสองนะครับ
เออใส่ลำไฟฟ้า
ส่วนมากเจอกระจานวาเนี่ยจะเจออะไรแปลกใหม่ นั่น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 เอาแล้วเอาแล้ว ขึ้นขึ้นเนี่ยส่วนเลยไหมเนี่ย เอาแล้วครับเอาแล้ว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  มาดูกันครับ ลำไฟฟ้านะครับตัวนี้จะเป็นลำไฟฟ้านะครับจานวาจับมาใส่ จะมาใส่เครื่องยนต์กันเลยครับ ไป เอาเฮ้ยเอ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 าร่อนดีเลยครับ เอาทำไมดับ
เหมือนสายไอเหมือนน้ำมันขาดอะ
อ๋อพอดีครับมีลูกน้องไปเก็บครับเร็ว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  เอาละครับสตาร์ทรอบใหม่แล้วสตาร์ทรอบใหม่แล้ว นี่นี่นี่ อาจารย์อาจารย์อะไรนะ เอาแล้วเอาแล้วอาจารย์วาจูนหนาแล้วอาจารย์วา
คือมันเล่นเองเหรอ
เออ servo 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 กระตุกครับ servo กระตุก มาครับมาครับวันนี้วันนี้มีผู้ชมผู้รุนเยอะ <laughs> ถ้าถ้ายังจำกันได้อีลำนี้ก็เก็บเก่ามาปลุกชีพ อ่ะอ่ะรอบนี้จูนอีกแล้วจูนอีกแล้ว อาจารย์วาแล้วจูนอีกแล้วครับ
อยู่กับเพื่อนเล่นได้
อ่าจูน
ก็เพราะแค่เนี้ย
<laughs> เอาเร่งสู้แล้วไปเลยเอาขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับ PC หก เครื่องบินเกษตรนะครับ บินดีด้วยครับอาการบินดี นิ่งว่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันกิน
อ๋อนี่นี่มีการทีมก่อนครับดีทีมก่อนนะครับ
ใส่ลำไฟฟ้านะครับใส่ลำไฟฟ้า
โอ้บินไกลนู่นครับ นู่นนู่นมาแล้วครับ มาแล้ว อาการบินเป็นยังไงบ้างครับ
ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้ครับ
ขอโลช้าๆผ่านหน้าได้ป่ะครับ มาแล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ้โหสวยงามครับสวยงามนิ่งเหมือนเดิมไหม
นิ่งเหมือนเดิมครับนิ่งเหมือนเดิม
นิ่งเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือเครื่องบินดีเสมอ มีมีมีสะดุดมีสะดุดมีสะดุด สะดุดสู้
มันสั่นสู้ครับสั่นสู้ เดี๋ยวไปคิดว่ามันสั่นสู้ครับ
มาแล้วครับมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้ว โอ้โห สะดุดโชว์ด้วยอ่ะ <laughs>
<laughs> น้อง แรงแรงครับ
เออ นี่นี่สะดุดโชว์เลย เอาแล้ว อือหือเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาแล้วครับเอาแล้ว บินสวยมากครับถือว่าบินสวยบินบินสวยมาก
โอ้ยเอาไม่อยู่ ลม
ๆลมข้างบนแรงครับ
ลมข้างบนแรงครับ
อ้าว หงายท้องเฉย
เครื่องบินเกษตรจริงปะเนี่ย
เออเกษตรหงายท้องอ้าว
โอ้ยปีโค้งเลย
อยากจะทำแต่ลมมันเป็นลูกๆอ่ะเป็นลำโฟมด้วยไม่ใช่ลำไม้อ่ะ
ปี ปีกงุ้มขึ้นบนอะ
อยากจะบินต่ำอยู่
เพิ่มแสงให้หน่อย โอ้โหสวยงามมากครับ เฮ้สวยงามเนาะ ใส่เครื่องได้แมทแมทเลยอะ โอ้โห
ซิงค์มาก่อน
ฮอปอีกแล้ว
เอาฮอปได้อีกเอาเอออ่ะ เออเอาฮอป
เดี๋ยวเครื่องเครื่อง
เอาฮอปสู้ลมได้อีกอ่ะ
เครื่องมันก็ตอบมือ เครื่องมันก็ตอบมือ
นี่ครับนี่อยู่สูงมากเลยครับนี่
เครื่องมันไม่ตอบมือ
นี่นี่นี่ อยู่สูงอยู่สูง
มันเล่นยากคันเร่งมาตอบมือ
นะครับ อ๋อคันเร่งไม่ค่อยตามมือเท่าไหร่ครับ
เซอร์โวมันก็ตุกด้วย โลแล้วนะ
สวยๆครับต้องสวดลมนะวะ อันนี้มันตามลมนะ โอ้โหสวยงาม นี่ครับผู้ชมมีลุ้นระทึกเหมือนเดิมครับ
นี่ครับมีคนถามว่าไฟฟ้าใส่เครื่องได้ไหมลองให้แล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้ว อ้าวยังไม่ลงครับยังไม่ลงยังยัง
บินได้นานครับเครื่องเล็กบินได้นาน
เครื่องเล็กประหยัดน้ำมันครับ ว่าไอ้ตัวนี้เป็นรุ่นรุ่นของของ เอ พี
เอ พี สามสอง
ครับลมก็แรงครับตอนนี้ ลมแรงครับแต่คนแรงกว่าลมแล้วตอนนี้อ้าว ชมคลิปกันยาวๆกันเลยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ มาแล้วครับฮอปกับลมมาแล้ว อยู่สูงมากครับ นี่แปดนาทีเข้าไปแล้วครับแปดนาทีหักหนึ่งนาทีก็เลยประมาณเจ็ดนาที
เล่นสบายครับเล่นสบายครับถึงจะเป็น
เดี๋ยวลงเนี่ยเราต้องมาดูน้ำมันกันเลยนะครับว่ายุบไปเยอะไหม เอ้ยเดี๋ยวท่านเติมบ่บ่เต็มถังเดี๋ยว
ไม่เต็มครับ
เติมไม่เต็มถังด้วยนะครับแต่ก็น่าจะประหยัดครับ
เต็มครึ่งเดียว
นี่
อ่ามาดูตอนลงครับ
เอาละครับไฮไลท์ครับ
ต้องไกลๆหน่อยนะครับเพราะว่าคันเร่งไม่ค่อยดีครับ
คันเร่งไม่ค่อยดีหรือคันเร่งไม่เบาครับ
นี่ครับสุดแล้วนะครับเนี่ยคันเร่ง
อยู่ไหนครับอ๋อเจอเป้าหมายแล้วล็อกเลย
น่าจะขังก็ตัวไม่ขัง มักกะบู
โอ้ยลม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  ขึ้นก็สวยลงก็สวยครับนี่ขนาดลมแรงนะครับ
โอเคครับ
อ่าครับจะไม่มาครับจะไม่มาเอาวิ่ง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 เร็ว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 
โอเคครับไม่เลี้ยว ดับแล้วเนี่ย ดูดิ ดับแล้วเครื่องไม่ดับครับ
อ่าดับแล้วเครื่องไม่ดับครับ
มันแรงเลย
มันแรงมันแรง
ดูน้ำมันครับ
แล้วระบบมันแรงระบบมันแรง ระบบมันแรง เป็นไงบ้างครับอาจารย์วาถามอารมณ์หน่อยครับ
บินสนุกครับนี่ครับดับอย่างนี้เลย
โอ้ ระบบดับ
ดับนี้เลยนะครับ
ระบบดับ
โอเคครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูน้ำมันก่อนดีกว่า
อ๋อเบิร์ด
อ่ะ
ไอ้นี่มัน อันนี้ถังมันตีกับไอ้นี่ไงคันเร่งไง
อ๋อถังน้ำมันมันสีกับคันเร่งเนาะ
อืม ก็ยังเหลืออยู่
อ้าวก็ยังเหลืออยู่นะครับอันนี้กล่องไม่เต็มนะครับเนี่ยเห็นไหม
อืมโอเคครับบินสนุกครับ
โอเคนะครับบินสนุกนะครับผ่านนะครับขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
แก้เครียดไปบินแก้เครียดไป เฮ้ยแต่มันก็บินได้นะแก้เครียดพอล้มพวกนี้อ่ะ
เออเฮ้ยมันบินสนุกดีเนาะ
เออมันบินสนุกดี
เฮ้ยแล้วลำมีลำมีชำรุดไปนะ
แต่ว่า โอ้พี่ทะลุไปแล้ว
โอ้โหลำสี่ห้าปีละ